ปรัชญา กับพุทธศาสตร์ ต่างกันอย่างไร คำตอบ ปรัชญา คือ สอนให้เป็นคนดี ทั้งที่มีกิเลสตัณหาในตน ผู้ฝึกจะฝึกไปแรกๆก็ได้ผลดี แต่นานไปก็จะเริ่มฉงน เพราะมีกิเลสปรุงแต่งจิต ทำให้เริ่มคิดมาก ทำไมเราทำดีแล้ว ไม่ได้ผลดี ทำไมคนนั้นทำชั่วกลับได้ผลดี ยิ่งฝึกทำดี ยิ่งฉงน จนสุดท้าย จะเหนื่อยหน่าย จะดีแบบไม่เที่ยง เพราะมีกิเลสตัณหาปรุงแต่งจิต ทำให้ความดีไม่บริสุทธิ์ เจือด้วยความฉงน สงสัย จนท้อแท้ แต่พุทธศาสตร์จะมุ่งฝึกไปที่จัดการควบคุมกิเลสตัณหาก่อน ยังไม่ต้องทำดี เมื่อกิเลสตัณหาถูกสติปัญญา ควบคุมดีแล้ว ปัญญาญาณจะเบ่งบานออกมาเป็นความดี ความดีที่มาจากกิเลสตัณหาถูกควบคุมนี้ จะบริสุทธิ์ ยิ่งทำดี ยิ่งเกิดปัญญาสว่าง เป็นเมตตาบริสุทธิ์ ยิ่งสุข อิสระเบิกบาน